สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ FC ต้องไบโอเทคทุกท่านครับ วันนี้นะครับหมอต้องบางหมัดและผมนะครับ
เอาเลยได้เลย ครับ
เกาะติดนะครับมิดไนท์วัวงามอยู่ที่
มิดไนท์วัวงาม
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ
ครับ
และหน้าที่แห่งนี้คือ RP Farm นะครับ RP Farm นะครับ ก็หน้าที่แห่งนี้นะครับ
ครับ
ท่านเจ้าของก็คือ นะครับปรมาจารย์หรือคัมภีร์ของวงการวัวอินดูบราซิลของเมืองไทย นะครับ เป็นทั้ง breeder นะครับ
ครับผมต่อเลย
เป็นทั้ง breeder นะครับ เป็นทั้ง หัวหน้าคณะกรรมการตัดสินวัวทั่วฟ้าเมืองไทย
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นผู้รีดน้ำเชื้อวัวดังๆ
ครับ
ในอดีตถึงปัจจุบันหลายตัว
ครับ
โดยเฉพาะเจ้าสันนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ ฟาร์มวัวงามต่างๆ
ครับ
หลายๆฟาร์มนะครับ
ครับ
หลายต่อหลายตัวละฮะ
แล้วที่แห่งนี้นะครับเรามีนะครับสุดยอดวัวงาม สุดยอด วัวหนุ่มดาวรุ่งนะซึ่งจะขึ้นมาเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตนะครับ
ครับ
ไม่พลาดเลยนะครับ เดี๋ยวพา FC ทุกท่านไปชมพร้อมกันเลย
มาคร
นะครับ สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สุพีครับ อันนี้คือพี่สุพีทองดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ
หรือพี่สุพี ชื่อฟาร์มเดิมคือ
ต้นตาลฟาร์มครับ
ต้นตาลฟาร์มในอดีตที่ทุกท่าน
ครับผม
นี่นะฮะ
รู้จักกันดีนะครับเป็น
หายไปหลายสิบปี
มือ breeder แล้วก็เป็นมือรีดน้ำเชื้อเบอร์ต้นๆของเมืองไทย
ครับ
นะครับ แล้วก็วัวตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่สุพีครับ
ไป
เจ้าขุนไกรครับ
เจ้าขุนไกรนะครับ
ตัวนี้ใช่ไหมครับโอ้ป้าตัวพี่น้องครับนะ
เป็นลูกของอะไรครับพี่สุพีครับ
สุดยอด
เป็นลูกเจ้าเทพมาริโอครับ
อ๋อเทพมาริโอกับแม่ครับ
ลูกเทพมาริโอครับ
แม่สายแดงเศรษฐีครับ
แม่สายแดงเศรษฐีนะฮะ
แดงเสร็จครับผม
ตัวนี้สวยหยาดเยิ้มบาดตาบาดใจมากนะครับ
ไปพี่ดินนะ
ครับ เดี๋ยวผม
อ๋อ ตัว
ตัวนี
ทรงไป้
ผมมีอาจ
มันกี่เกลียวนี่ตัวเนี้ย
ตัวนี้บอกออกตัวก่อนเลย
สอง สองบิดครึ่งครับ
สองบิดครึ่งเลย
ใบเยอะมากครับ
อ๋อโบทชัดเจนโบทลึกเนี่ยตัวเนี้ย
นะครับ
นะครับนะ
ตรงนี้ผมจริงแล้วผมก็มีอาจกล้ารีวิว เพราะว่ามาเจอปรมาจารย์นะครับคนที่ผมเคารพนับถือนะครับแล้วก็เป็นคนที่นะครับวางมาตรฐานการตัดสินวัวของเมืองไทย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวให้พี่สุพีนำชมเลยเยี่ยมชมเลยดีกว่าครับ
ครับนะ
นะครับ ตัวนี้ทีเด็ดอยู่ที่ใบหูนะครับ
ครับนะฮะพี่ดิน
นี่ครับ ทรงเหมือนพ่อเลยนะครับ
โอ้โหพี่หมอระวังนะ
ครับนะฮะ
ตัวนี้ทรงเหมือนพ่อเลยนะครับ คือโคนกำกลางบานแล้วปลายก้อยสวยมาก
อันตรายเลย
ครับ
นี่ครับ คือ
ก้อยสวยมากครับ
ใบเขายาว คือวัวทั่วไปเนี่ยจะช้อนอยู่แค่ใต้คางแค่นี้
ครับ
นะฮะแต่ทีนี้
ตัวนี้แหละครับ
โดยที่ความยาวเขาเวอร์วัง
ครับ
มันก็ต้องบิดไปอีกครึ่งรอบแบบนี้นะครับ
ครับ
เพราะหูเขายาวมาก
ครับ
นะครับปกติเขาจะช้อนแค่ใต้คางแค่นี้นะใต้คางแค่นี้แต่นี้เขาบิด
ครับ ตัวนี้บิดเลย
มาอย่างนี้เลย
เหมือนดอกสวรรค์
ครับ ดอกสว่านครับ บิดมาอีกครึ่งรอบ
ครับโอ
นะครับแล้วหูเนี่ย
้
ก้อยสวยงามมากเลย
ครับ
โคนกำแบบพ่อเลย นะครับ
ใบกว้างเลยมากเลยนะตัวนี้
ใบกว้างนะครับแล้วที่พิเศษนะครับ
คู่เลยนะ
พิเศษขึ้นมาคือหน้าดั้งเนี่ยนะครับ
ครับ
หน้าดั้งนะครับ
ครับตัวนี้กี่เดือนแล้วครับพี่สปีตัวนี้
13 เดือนย่าง14ครับ
อ๋อครับ13 เดือนกลัวครับพี่น้องครับนะฮะ13 เดือนกลัวนะส่งใบสุดยอด ก้อยมันเที่ยงมากนะทรงหูก้อยนี้สองข้างเสมอกันเลยตัวนี้
นี่ม้วน
นะ เป็นไงพี่ลิน
นะ ผมเจอ ปรมาจารย์คัมภีร์ผมนะครับจริงก็ไม่ค่อยอยากกล้ารีวิวเพราะท่านรู้มากกว่าผมอีก
รีวิว
ครับ
นะครับเดี๋ยว
เลยครับพี่ลินมา
มาดูด้านข้างครับนี้มาดูด้านข้างขออนุญาตพี่สุพีนะ
ครับ
ครับดูด้านข้างนะครับดูลำตัว
เอาดูลำตัวหน่อย
อันนี้สีแดงเข้มมากนะครับกลางคืนเนี่ยอาจจะออกอีกโทนหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ตัวจริงเนี่ยบอกจริงว่าสีแดงเข้มมากไม่ได้โกหกกัน
ครับ
นะครับไม่ได้โกหกกัน ลำตัวสวยงามมาก
การตัวดีมาก
การตัวลำตัวยาวนะครับกระดูกกระเดี่ยวเนื้อหนัง
ครับ เป็นลูกเทพมาริโออีกตัวที่น่าติดตามมากครับพี่น้องครับนะตัวนี้น่าติดตามครับนะ
ครับ ครับ
ลำตัวการโตงามครับขนาดครับนะการโตดี
นะครับตั้งแต่หน้าดั้งหัวกระบาลนอกเนินลำตัวกระทัดหลัง
นะ ครับ
พี่หมอระวัง
โคนหางกกหาง นะทุกอย่างมาดีหมด
ไอ้นี่มันชอบรัก
ครับ
ท้ายเทยนะครับดีหมด นะครับ
เดี๋ยว
กระทู้ขาดีหมดกระทู้ขาหลังตรงเป๊ะ
พี่ลิน ครับตรงเป๊ะ
นะครับมาดูช่วงล่าง
กีบสวย
นะครับกระบอกลึงอันทะดีหมดเลย
ครับ
นะครับกระบอกลึงสวย นะครับ อันทะใหญ่เสมอกันนะอันทะปลายอันทะดำชัดเจน
ครับ
นะครับคู่หางใหญ่ยาวนะครับตัวนี้อนาคตหางยาวลากดินแน่นอน
คู่หางใหญ่ยาวมาก ครับ
นะครับ
ป้าตัว
หางถึงก้อยแล้วครับพี่ลิน
ครับ หางถึงก้อยแล้วตัวนี้นะครับ
อนาคตนี้
คือเนี่ย
ยาวลากดินนะ
คือปลายผู้หางเนี่ยเลยข้อขามาแล้วนะครับ
ครับ
เนี่ย ยาวอีกนิดเดียวจะถึงพื้นละ
ครับ
อันนี้เป็นวัวเด็กอยู่นะครับอนาคตตัวนี้หางยาวลากขึ้นแน่นอน
ครับมันใหญ่ขึ้นหลายพี่น้องครับผมเคยพออยู่งานดอนเจดีปีที่แล้วครับนะตอนนั้นนะ
ติด
ฮะ
ผมว่า
ตัวนี้อนาคตนะครับเป็นขวัญใจของวงการวัวอินดูบราซิลสายหูตัว
ครับ ครับสีแดงสีเป็นไงบ้างครับเม็ดสี
อย่างแน่นอน เม็ดสีจริงๆสีตัวนี้เข้มมากครับถ้าดูในกลางวันในบรรยากาศเป็นจริงนะ
ครับ ครับ
สีจะเข้มเลยเข้มมากด้วยครับตัวนี้
เข้มเลย
ใช่พี่ใช่
ครับ
นะครับเข้มมากเลยแล้วก็ตรงหนอกเนี่ยเริ่มออกเราดำละ
ครับ
ขานี่ก็เริ่มใส่บูทละนะครับ
ครับ
เริ่มใส่บูทละ
ขานี้เนาะนะ
นะครับ บั้นท้ายนี่ดำละ
ครับ
นะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็เริ่มมาดำนะครับ ครับ ตัวนี้ผมชอบพิเศษทรงหู
ตรงหู
นะครับทรงหูนะครับนี่กำ
คลาสสิกมาก
บานแล้วก็ก้อยสวยมาก
ครับนะ
นะฮะตัวนี้
พี่ลินแบ
โคนกำกลางบานปลายก้อยไปลินไหนๆก็วัด
ใบหูแล้วก็
นี่เลยครับดูดิความกว้าง
เลยนะฮะ ครับนะ
บูโล
เกือบ2 คืบครับถ้าบ้านจริงนะเกือบ2 คืบ
ปานใบตองกุ้งครับพี่น้อง
เกือบ2 คืบผม
ครับนะ
ให้ดูเลยครับอย่างนี้นะครับ ดูความกว้างครับ
โอ้บนลึกมากตัวนี้
นะครับ
เฉยๆลูกไกล
ความยาวเลยครับ
แล้วที่พลาดไม่ได้เลยเดี๋ยวความยาว
ครับ ครับ
อันนี้วัวกี่เดือนครับพี่สุพี
13 เดือนกว่าครับ
3 เดือน
13เดือนมาดูความยาวนะครับ
ครับ
นี่เลย นะครับถึงหัวไหล่ผมพอดี
ครับ
นี่นะครับ
ใช่สุดแขนนะ
ก็น่าจะประมาณสัก80 เซนแล้วมั้งครับตอนนี้
ครับ
ประมาณนี้นะครับผิดพลาดไงขออภัยประมาณ80 เซน
ครับ
นะครับตัวนี้ไหลถึง90 เซนแน่นอน
ครับ
อย่างต่ำนะฮะอย่างต่ำ
ครับ
เกินกว่านั้นผมไม่ทราบนะครับแต่ยาวจริงๆครับตัวนี้ยาวจริง
ประทัดหลังดีมากตัวนี้นะ
ถ้าหลังดีแล้วหน้าดีมาก
ร่างกายดีมาก
นะครับ
นะครับ
ร่างกายแข็งแรง
คือวัวเนี่ยหน้าดี
ครับ
แล้วปากบนข้อปากล่างสวยงาม
ครับ
นะครับจมูกดำปีเลย จมูกดำนะครับตาดำทุกอย่างตัดดำหมดเลย
ครับ ครับ
นะครับ
โบทชัดเจนนะก้อยหูสองข้างเสมอกันนะ
ชัดเจน หน้าดังดีมากเลย
ครับ
คือวัวตัวนี้นะครับอยู่ในมือของปรมาจารย์แล้วนะครับ
ครับ
ธรรมดาไม่ได้เลี้ยงแน่นอน
ครับ
นะที่อย่างนี้นะครับมือระดับนี้นะครับ มือบีดระดับนี้มือรีดเชื้อขนาดนี้นะครับ
ครับ
แต่ละตัวต้องมาอยู่ที่มาอยู่ต้องไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะครับนะสุดยอดครับพี่น้องครับนะ
ครับธรรมดาไม่เลี้ยงแน่นอน ครับผ่านตามาเยอะนะครับ
ครับ
วัวดีๆทั่วฟ้าเมืองไทยนะพี่สุพีเป็นคนตัดสินมาเยอะ
ครับ
นะครับเด็ดขาดเที่ยงตรง ไม่สนทั้งใครทั้งสิ้นใช่ไหมพี่สุพีครับ
ครับผม
นะครับคือวัวด้อยพันธุกรรมวัวมีตำหนิวัวพิการเนี่ยไม่มีการให้คะแนนตัดออกเลย
เข้าสนามแล้วไม่รู้จักกันครับ
นี่คือบรรทัดฐานในการตัดสินวัว
ครับ
ข้างนอกเป็นเพื่อนกันพอลง
ครับ
ถึงเวลาตัดสินก็หมดความเป็นเพื่อนครับถ้าใครมาขอเป็นเพื่อน
ครับ
ในเวลาตัดสินก็คงไม่ใช่เพื่อนผมครับ
ครับนะชัดเจนครับพี่น้องครับนะชัดเจน
คือวงการวัวอินดูจะเดินหน้าไปได้นะครับมันต้องเที่ยงธรรม
ครับ
นะครับคือวัวงามว่ากันนะครับแต่ถ้าวัวมีความบกพร่อง
ครับ
พี่สุพีไม่เอาไว้ตัดสิทธิ์ออกทันที
ครับ
นะครับไม่มีการให้คะแนนเกิดขึ้น
ครับ
ครับอันนี้คือมาตรฐานของการตัดสินวัวของเมืองไทยที่น่าเอาเป็นแบบอย่างนะครับอันนี้คือบุคคล
ครับ
นะครับของวงการอินดูบราซิลนะครับยกตัวอย่างนะครับ
ครับนะ โอ้ตัวนะ ตัวนี้เป็นลูกมาริโออีกตัวหนึ่งครับที่หนาทิตาที่หนาทิตามมองนะครับนะหนาทิตาครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับ สุดยอดนะครับ
ตัวนี้สวยมากครับเดี๋ยว
ขวัญใจสายหูอินดูบราซิลตัวนี้
ถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวจะมารีวิวช่วงกลางวันครับตัวนี้สีจัดมากๆเราไปเยอะหน้าดีมาก
ครับ ครับ
ครับแล้วก็อนาคตเนี่ยดั้งหน้าดั้งขึ้นดีกว่านี้อีกนะครับอันนี้วัวแค่13 เดือน
ครับ
นะครับลำตัวเนี่ยวัวตัวนี้ใหญ่เวอร์วังเลยนะครับตู้ขาแข็งแรง นะครับตัวนี้ นะครับเป็นอีกหนึ่งนะครับความภาคภูมิใจของวัวอินดูบราซิลสายหูของเรา
ครับขวัญใจสายหูอินดูบราซิลของแท้
ครับพี่สุพีครับถ้าเกิดมี
นะครับ
FC อยากจะเข้ามาขอชมดูตัวจริงสามารถเข้ามาชมได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับพี่สุพีมี
มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
หมายเลขโทรศัพท์ครับ
081
ครับ
00
ครับ
888
อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
68 081
ครับ
00 888 68
ครับ
ครับแล้วก็ มาถึงช่วงท้ายนะครับก็ขอฝาก FC นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆจากทีมงานคุณภาพของต้องไบโอเทคนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่สุพีหมอต้องบังมัดแล้วก็ผมนะครับ
ครับ
ก็ต้องถือโอกาสล่ำลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ